ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับของ Ford Ranger คันนี้นะครับให้ดูนะครับ ตัว หลอดไฟทั้งไฟหรี่นะครับ แล้วก็ไฟต่ำ นะครับ โอเคครับลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างไฟหน้าไม่ติดนะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 099-194-4289 ติดต่อคนนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling.
ไฟระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Ford Ranger ครับมาดำเนินการเปลี่ยนไฟหน้านะครับ แล้วก็หลอดไฟหรี่หน้าข้างขวาข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาปกติ ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมช่างดำเนินการเปลี่ยนได้เลยครับ